เราจะสามารถเตรียมตัวรับมือกับภัยพิบัติทางธรรมชาติทุกประเภท เพื่อให้อยู่รอดปลอดภัยได้อย่างไรบ้างครับ
อยู่ในความไม่ประมาท เรามัดระวังอย่าทำอย่าเป็นต้นเหตุแห่งภัยพิบัติก็แล้วกัน ทุกคนถ้าป้องกันไม่ให้ตนเองเป็นสาเหตุแห่งภัยพิบัติหรือเป็นต้นเหตุแห่งภัยพิบัติได้ ถ้าทุกคนในประเทศคิดได้แบบนี้นะว่าตัวเองจะไม่เป็นต้นเหตุแห่งภัยพิบัติทางธรรมชาติ เท่านี้มันก็สามารถกันได้ในระดับหนึ่งแล้ว แต่ถ้าทุกคนไม่รู้จักคิดไม่สำเนียก ไม่รับผิดชอบร่วมกัน แล้วก็ปล่อยมันไปตามยถากรรมแล้วก็ เราเองก็จะกลายเป็นต้นเหตุแห่งภัยพิบัติแล้วก็กระตุ้นให้ภัยพิบัติมันเพิ่มรุนแรงมากขึ้น สิ่งที่น่าเป็นห่วงเวลานี้ก็คือขั้วโลกเหนือเนี่ยมันน้ำแข็งมันเริ่มละลายจวนจะหมดอยู่แล้ว ก่อนข้างหน้าเราจะไม่รู้จักคำว่าภูเขาน้ำแข็งแล้ว แล้วเมื่อไม่รู้จักคำว่าภูเขาน้ำแข็งแล้วอะไรมันจะเกิดขึ้นความร้อนของโลกมันก็จะเพิ่มมากขึ้นทุกวันนี้มันร้อนเยอะขึ้นนะสี่สิบองศานี่เราแทบจะไม่เคยเห็นกูก็เพิ่งจะได้เห็นนี่แหละ นะเกิดมาจนจะเสร็จสิบปีแล้วเนี่ย พอมันเห็นแล้วมันก็มีความรู้สึกว่าเออมนุษย์เรามันอยู่ยากขึ้น มันอยู่ยากขึ้นเพราะอะไร เราตัดไม้ทำลายป่าสร้างมลพิษทำลายสิ่งแวดล้อมทำเหตุปัจจัยแห่งภัยพิบัติอยู่ตลอดเวลา ในการดำรงชีวิต แล้วเราก็มาโวยวายตีโพยตีพายโทษนู่นโทษนี่โทษนั่นหาจำเลยทางสังคมแต่ไม่เคยคิดโทษตัวเองเลยว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการสร้าง พี เอ็ม สองจุดห้า เราเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้เกิดต้นเหตุแห่งภัยพิบัติของสังคมของสิ่งแวดล้อม แต่เราก็ชอบโทษกันอย่างเงี้ยเป็นเรื่องน่ารังเกียจ นะอย่ามาโทษกันดีกว่าหาวิธีการว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรจบ
สาธุครับ
วนเวียนในจักรวาล สุขและทุกข์ ซ้ำๆไม่เคยพ้นไป วนเวียนกำเนิดเกิดตาย ดังชีวิตนั้นมีเพียงเพื่อใช้ กรรม